ยอมถอนฟ้องไปหย่ากัน จบแล้วหนุ่มกะลาจูนขึ้นศาลไกล่เกลี่ยยอมถอนฟ้องไปหย่ากันหลังสองฝ่ายเจรจาไกล่เกลี่ยเพื่อหาทางตกลงกันว่าตัวเลขเงินต่างๆจะออกมาอย่างไร เมื่อช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม หกสิบเจ็ด ที่ศาลแขวงสมุทรปราการนักร้องดังหนุ่มกะลาพร้อมนายเดชากิติวิทยานันท์หรือทนายเดชาประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์เดินทางมายังศาลเพื่อไต่สวนมูลฟ้องคดีที่หนุ่มกะลามอบหมายให้ทนายเดชายื่นฟ้องจูนเพ็ญชุลีและคนใกล้ชิดสองคนข้อหายักยอกเงินของห้างหุ้นส่วนจำกัดก่อนโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวโดยทุจริตรวม สี่ร้อยห้าสิบสอง ครั้งเป็นเงิน หกสิบหก ล้านบาท เมื่อเดินทางมาถึงศาลหนุ่มกะลามีสีหน้าสดใสพร้อมยกมือไหว้ทักทายสื่อหลังจากเพิ่งสึกจากการบวชพระมาด้วยส่วนจูนเพ็ญชุลีเดินทางมาที่ศาลและเข้าไปก่อนแล้ว โดยใช้เวลาในการไต่สวนจนถึงช่วงเที่ยงหนุ่มกะลามอบหมายให้ทนายเดชาให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้เป็นการเจรจาไกล่เกลี่ยเพื่อหาทางตกลงกันว่าตัวเลขเงินต่างๆที่เรามีข้อสงสัยถ้าชี้แจงได้หนุ่มก็จะยอมรับซึ่งต้องไล่ทีละรายการเพราะมี สี่ร้อยห้าสิบสอง รายการแต่ทั้งหมดเป็นไปในทิศทางที่ดีเพราะหนุ่มไม่ติดใจหลายรายการที่จูน ชี้แจง เรื่องนี้คงไม่น่าจะมีใครติดคุกอยากให้จบช่วงบ่ายวันนี้ด้วยดี สำหรับความคืบหน้าเพจทนายคลายทุกข์โพสต์รวมกับหนุ่มกะลาและจูนเพ็ญชุลีพร้อมทีมทนายความทั้งสองฝ่ายบริเวณหน้าศาลพร้อมระบุว่าจบแล้วครับหนุ่มกะลาและจูนถอนฟ้องและไปหย่ากัน